สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนูเยลลี่มะม่วงนมสด ทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบปั่นค่ะ เมนูนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับซัมเมอร์ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะทำง่ายแถมอร่อยหอมหวานเคี้ยวเพลินไปกับตัวเยลลี่มะม่วงอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะทำเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทั้งเมนูเย็นแล้วก็เมนูปั่นเลยนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำจากเมนูเย็นกันก่อนเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของมะม่วงก็จะใช้เป็นน้ำสควอชมะม่วงเข้มข้นนะคะ หรือใครจะใช้เป็นไซรัปมะม่วง หรือจะเป็นซอสมะม่วงที่ทำเองก็ได้นะคะ ก็เลือกได้ตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้เราก็สะดวกใช้เป็นน้ำสควอชเนาะ สำหรับแก้วนี้ก็จะทำเป็นเมนูเย็นก็จะใส่น้ำมะม่วงอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือจะใส่ตามชอบก็ได้นะคะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยเนาะ ถ้ายังไงก็ไปปรับรสเพิ่มตามชอบได้เลยนะคะจากนั้นนะคะก็จะใส่เป็นตัวเยลลี่มะม่วงค่ะ ซึ่งตัวเยลลี่มะม่วงเนี้ยนะคะเขาก็จะมาช่วยให้ตัว นมสดมะม่วงของเรามี texture ความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะได้เคี้ยวเพลินๆเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเข้ากันได้ดีกับตัวน้ำมะม่วงเลยค่ะ และนี่ค่ะสำหรับตัวเยลลี่มะม่วงที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของตราใบเฟิร์นค่ะ จะเป็นวุ้นสำเร็จรูปคาราจีแนนกลิ่นมะม่วงนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบชิ้นเล็กๆเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเต๋าชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ มีสองแบบให้เลือกค่ะว่าชอบชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็กนะคะหนึ่งถุงก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน กรัมค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะตัดถุงแล้วก็เทให้ดูเนื้อข้างในนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเต๋าชิ้นเล็กนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นแบบเต๋าชิ้นใหญ่ค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนะคะก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ หอมมะม่วงนะคะ เนื้อก็จะเนียนๆคล้ายๆพุดดิ้ง แล้วก็จะเด้งๆนะคะ สามารถทานคู่กับเครื่องดื่มได้ทุกชนิดเลยนะ หรือว่าจะนำไปทำเป็นพวกเบเกอรี่ขนมของหวานอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะวันนี้เราก็จะใช้ตัวเยลลี่มะม่วงตัวนี้ละค่ะ มาทานคู่กับตัวนมสดมะม่วง ช่วยทำให้ตัวนมสดมะม่วงของเรามีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่ได้เลยนะสำหรับตัวเยลลี่มะม่วงนะคะ แต่ถ้าแถวบ้านใครไม่มีนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ เอ เอส พี Interfood ได้เลยนะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะโอเคค่ะ พอเราได้ตัวเยลลี่มะม่วงแล้วนะคะ เราก็จะตักตัวเยลลี่มะม่วงใส่ในน้ำมะม่วงของเราที่เราเทตวงไว้นะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นเยลลี่มะม่วงแบบเต๋าชิ้นเล็กนะคะ จะตักใส่ไปที่หนึ่งกระบวยนะคะ หรือใครจะใส่มากใส่น้อย อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันกับตัวน้ำมะม่วงของเราได้เลยค่ะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นข้นๆคล้ายๆตัวซอสมะม่วงนะคะ ก็จะทำให้ดูน่าทานขึ้นมากกว่าเราใส่เฉพาะตัวน้ำมะม่วงอย่างเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็นำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาเลยนะคะ แล้วก็เทใส่แก้วลงไปได้เลย จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ พอเติมน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่เป็นนมสดค่ะ จะใช้นมสดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทใส่ลงไปในแก้วได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มความมันให้กับตัวนมสดนะคะ ก็สามารถเพิ่มนมข้นจืดลงไปอีกได้ค่ะ อันนี้ก็จะใส่นมข้นจืดลงไปอีกสักนิดหน่อยนะคะ ก็จะใส่นมข้นจืดไปที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จะทำให้ตัวนมของเรามีรสชาติหอมมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ใครอยากจะใส่ตัวเยลลี่มะม่วง top ด้านบนอีกสักนิดหน่อยก็ได้ค่ะ หรือใครไม่อยากใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ปิดฝาเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ใส่ตัวเยลลี่มะม่วงลงไปด้านล่างแล้วนะคะ อยากจะใส่เพิ่มด้านบนอีกก็ใส่ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบได้เลยนะ เราก็จะใส่เพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดูน่าทานขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันอีกสักหน่อยค่ะ เพิ่มสีเขียวให้เขาหน่อยนะคะประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะ สำหรับเยลลี่มะม่วงนมสดแบบเย็นค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปทำเป็นเมนูปั่นกันต่อเลยค่ะ สำหรับเมนูปั่นนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาทำในส่วนของตัวน้ำมะม่วงกันก่อนเลยค่ะ ขออนุญาตใช้แก้วเดิมที่ใช้ทำเมนูเย็นเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเมนูปั่นนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมะม่วงอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ หรือใครจะใส่มากใส่น้อยได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ปรับความหวานได้ตามความชอบได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่เป็นตัวเยลลี่มะม่วงเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเต๋าเล็กนะคะ เป็นชิ้นเล็กค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งกระบวยเหมือนเดิม แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ลักษณะคล้ายๆซอสมะม่วงเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของนมปั่นกันนะคะ สำหรับนมปั่นก็จะใช้เป็นนมสดค่ะ จะใช้เป็นนมสดพาสเจอไรส์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะ จะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานไปที่ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราจะไม่ได้ทำหวานมากนะคะ สำหรับตัวนมปั่นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวความหวานของเราก็จะอยู่ที่ตัวน้ำมะม่วงที่เราใส่ไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเขาจะหวานเกินไปนะคะ ถ้าทำหวานเกินไป แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ไปปรับรสได้เลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เตรียมปั่นได้เลยค่ะ เตรียมโถปั่นมาเลยนะคะ จากนั้นก็นำนมที่เราผสมไว้นะคะ เทใส่โถปั่นได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ พูนๆแก้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปอีกประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมเทใส่แก้วได้เลยค่ะ เตรียมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเทนมปั่นที่เราปั่นมานะคะ ใส่แก้ว เราก็จะมาเทในส่วนของตัวน้ำมะม่วงที่เราทำไว้กับตัว เยลลี่มะม่วงนะคะ เทใส่ด้านล่างแก้วก่อนนะคะ แต่ว่าจะไม่ใส่หมดนะคะ ใส่ไปใส่สักประมาณครึ่งนึงก่อนค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆตักตัวนมปั่นใส่แก้วได้เลยค่ะ ใส่ลงมาประมาณนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะราดด้วยตัวน้ำมะม่วงกับตัวเยลลี่มะม่วงนะคะ ลงมาอีกรอบนึงค่ะ เราจะทำเป็นชั้นๆนะคะ ก็จะทำให้ดูสวยงามดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมปั่นของเราอีกรอบนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ ใครอยากจะตกแต่งด้วยตัวเยลลี่มะม่วงอีกก็ใส่ได้นะ แต่ถ้าใครไม่อยากใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะใส่เป็นตัวเยลลี่มะม่วงแบบชิ้นใหญ่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ หรือใครจะใส่เป็นชิ้นเล็กก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องใส่นมปั่นให้พูนแบบนี้นะ ให้ใส่ประมาณแบบเรียบเสมอปากแก้วค่ะ แล้วค่อยตักตัวเยลลี่มะม่วงแบบชิ้นเล็กใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยสำหรับเมนูปั่นค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองแก้วแล้วนะคะ ทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบปั่นค่ะ สำหรับเมนูเยลลี่มะม่วงนมสด สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็สามารถปิดฝาเสิร์ฟได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูได้นะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ สำหรับเมนูนี้นะ สามารถปรับความหวานได้ตามความชอบค่ะ เขาก็จะมีความหอมหวานจากตัวน้ำสควอชมะม่วง แล้วก็ตัวเยลลี่มะม่วงค่ะ แล้วก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ จากตัวน้ำสควอชมะม่วงด้วย แล้วก็บวกกับตัวนมสดที่มีความหอมมันนะคะ พอมาทานคู่กันแล้วคืออร่อยเข้ากันลงตัวเลยค่ะ เวลาทานก็ให้ใช้หลอดไข่มุกนะคะ เขาจะได้ดูดขึ้นเนาะ หรือถ้าเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นหลอดที่มีปลายช้อนแบบนี้ค่ะ สามารถให้ลูกค้าตักทานได้นะคะ แล้วก็หลอดที่เป็นปลายช้อนแบบนี้นะคะ ก็สามารถดูดตัวเยลลี่มะม่วงชิ้นเล็กๆขึ้นได้เหมือนกันนะ ก็สามารถใช้หลอดนี้ได้เหมือนกันเลยค่ะและอย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่สนใจตัวเยลลี่มะม่วงตราใบเฟิร์น ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่ได้เลยค่ะ หรือไม่ก็สั่งออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ